สวัสดีค่ะ แม่อ้อมจากเพจ Rabbit Family ค่ะ
อุ้ย โคตรสูงเลยอ่ะต้นไม้อ่ะ
วายพระนคร ของคนกรุงเทพเลยเลย
อุ้ยภูเขาอีกแล้ว พ่อครับดู ตัวฝูงอ่ะ
ฝูงเหรอ โอ้
อุ้ยรังแอร์ฮะ
มาถูกทางไหมเนี่ย ไม่เคยมาเนี่ยมาถูกทางไหมเนี่ย มีที่พักด้วยติดริมน้ำ
มันเข้ามาไกลเหมือนกันเนาะ
ติดริมน้ำเลยล่ะ
ใช่
น้ำทะเลใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำตก
ว้าย ไปเล่นไหม
เล่นได้เปล่าอ่ะ
ไปเล่นแต่
โอ้น้ำแรงก็เล่นไม่ได้ลูก
ฮะ
ถ้าน้ำแรงก็เล่นไม่ได้
ถ้าน้ำไม่แรงอ่ะ
ไม่แรงก็เล่นได้
ว้าว แล้วน้ำแรงไหม
ไม่รู้ ต้องไปดูอ่ะ
มันเป็นคนเหรอ
เด็ก20ผู้ใหญ่40รถยนต์30น้ำตกตรอกนอง
น้อง
เต่านองอะไร
เย้
ตรอกนอง
เกิด กล่องนึกว่าเต่า
ตรอกนองตรอกนอง
นึกว่าเต่าหนึ่ง
เต่าน้อง
เต่านอง
เต่า
มันต้องไปจอดไหนอ่ะ
ไม่รู้
มันต้องไปจอดข้างล่างหรือจอดเอาของลงก่อน
น่าจอดเอาของลงก่อน
ไม่ได้
ได้ อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เอาลากเข็นตูดอันนึง เอาค่อยๆเอาดึงขึ้นค่อยๆดึง เอาไปเอาเข็นเอาเมดเข็นตูด ลากไปนู่นเลยนู่น เอาลูกพี่ตัวช่วยเข็นตูดน้อง
ก็ยังถือไม่ไหวเลย
ลากไป ดีดีดีเอามือโอเค ทางนี้ด้วย ไหนข้างหน้าไหนข้างหลังนี่เนี่ย ดึงอันนี้มาก่อน ดึงอันนี้มา ดึงอันนี้ฝั่งนั้นอ่ะ ดึงมา หาพี่โต้ โอเค ดึงไปทางนู้นหน่อยดึงไปทางนู้นหน่อย โอเคได้ ไหนด้านหน้าลูก ด้านหน้าอยู่นี่เปล่า นี่ด้านหน้าอยู่นี่ เอาหมุนก่อน เพื่อมาหนึ่งหมุน หมุนไปทางนู้นหมุนไปทางนู้น ไปข้างหลัง หมุนไปข้างหลังเลย โอเค วางลง
น้องแม่ไปต้นรถเสร็จแล้วนะรถแข่งน่ะ เฮ้ย
ล้างผิด
นี่ไหม
ครับ เอานี้ไหม อืม
ไปดูปลาตรงนั้นต้นไปดูก่อน ไป ไปดูต้นค่ะ
มาอย่างนี้แล้วน้องแม่ หืม
เล่นตอนนี้ก็ได้
มีปลาด้วย
ตอนนี้ปลาให้เล่นด้วยนะ
มีปลาด้วย
ให้น้องไม่ลองขี่ปุ๊บดิ ไม่หนูจะเล่น
นี่ไง
จับปลา
นี่ไงนี่ไง
มาเร็วลงมา
เอานั่งลงเร็ว
จะได้ลงไหม
นั่งลงนั่งลงนั่งลงแล้วห้อยขาลงไปให้มันต่อตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยเหมือนคนหนึ่งเนี่ย
เออ ห้อยขาตรงนี้มันไม่ตอดหรอกเนี่ยแม่มามันยังไม่ตอดแม่อ้อมเลย
แม่ว่ามันยืนยังไม่ต่อเห็นไหม
เออ
แค่นี้เอง
เห็นไหมมันไม่ตอด
เห็นไหม ปลามันหนีหมดแล้ว
เห็นไหม
เอาลงแล้ว
นั่งเลย เห็นไหมมันไม่ตอดใช่ไหม
นี่คนหนึ่งยืนเห็นไหมมันไปหมดเลยเนี่ย
มันไม่กัดใช่ไหม
มันกัดไหม
มันไม่กัดเห็นไหม
มันนี่ถามพี่โต้ก่อนมันกัดไหม
ไม่
เห็นไหมพี่โต้บอกมันไม่กัด ทิ่มลงไปเห็นไหมมันไม่วิ่งมันไม่วิ่ง มันไม่มีอะไรสักตัว มันไม่กัดนี่คนหนึ่งจับไว้ดู
อีกว่าเปล่าอีก เปล่าอีก
ไล่มันได้หมดเลย เอาไป
เด็กๆ ช่วยกันปรุงอาหารค่ะ
ตรงกลางแถวนี้มันไหม้
ไม่ใช่มือถือ
ต้องนิ่งๆ อืม อืม
อืม
เอาไข่
มือหมูกระทะเลยอ่ะ
เอาไข่ไหม พ่อต้องใส่ให้ น้องเมียเอาไข่ไหม ไข่นุ่ม ไข่นุ่มๆเอาใส่จานเลยไหม ระวัง
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตื่นมาเด็กๆก็อยากจะไปเล่นน้ำกันแล้วค่ะ
บนสุด อยากกินบนสุดเลย เพราะเขาอยากกินอันที่มันอย่างนั้นอ่ะ
มันมีเหมือนกันว่า135แล้ว นั่นแหละ
ว้าว
เต็มหมดเลย กินขนมปังให้ลูก
ไปเล่นน้ำกันอีกรอบก่อนเก็บของกลับบ้านค่ะ
อยากได้ไปดูน้ำตกตกมาจากภูเขาอ่ะ
นี่แหละมันตกมาจากภูเขาอยู่แล้ว
ไม่ก็อยากให้มัน ภูเขา สูงมาก
ช่วงเช้าไม่มีคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามเพจ Rabbit Family นะคะ